สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร อิจิโกะร่างสีขาวเนาะก็จะเป็นร่างเทศกาล โดยร่างนี้เนี่ยเขาก็เพิ่งเกิดใหม่ได้เนาะก็เราจะมารีวิวกัน ว่าเกิดใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยร่างนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตกับฮอลโลเนาะแล้วก็เป็นสังหารอารันคา โดยลิงก์ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างเนาะเนื่องจากเขาเกิดใหม่ได้ ลิงก์แรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเพิ่ม damage ของ skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ลิงก์ที่สองเป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเลยอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของคัมภีร์เนาะก็ถ้าเรามีเขาแค่ช่องเดียวเราก็ใส่เป็น เอส พี ช่องที่สองใส่เป็น Critical ช่องที่สามใส่เป็น เอ ที เค ช่องที่สี่เป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอส พี หรือ Critical ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาใช้เป็นลิงก์เนี่ยก็แนะนำเป็น เอส พี เนาะ อ่ะในส่วนของการโจมตีเนาะการโจมตีปกติ skill หนึ่ง สอง สามเนี่ยมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรง แล้วก็ทำให้ตายเนี่ยติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโดยท่าสามเนี่ยเป็นท่าชาร์จเนาะต้องกดค้างเอาไว้ ก็ในเรื่องของ ability เนาะก็มีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เมื่อเลือดเต็มเนาะก็เพิ่ม damage ทั้งหมดเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นลิงก์เนาะแล้วก็กันอ่อนแรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิต เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ ห้า วิ แล้วก็เพิ่มจำนวนลงฉุกเฉินอีกหนึ่งครั้งเนาะ ability เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า ก็มีเพิ่มให้อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราไปใส่ของกันอ่ะโดยของที่จะใส่เนาะก็จะมีลูกบอลกะโหลกเนาะของที่ ของที่ใส่ได้ดี ก็จะมีลูกบอลกะโหลกขอหาก่อน เพิ่มท่าไม้ตายก็สามารถใส่ได้นะ ถ้าเกิดเราอยากให้ท่าไม้ตายเขาแรงเนี่ยเราก็สามารถใส่เพิ่มท่าไม้ตายไปก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เป็นลูกบอลกะโหลกอ่ะ ลูกบอลกะโหลก แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะมีเนาะก็ถ้วยบดชาใส่ได้ถ้วยบดชาสามารถใส่ได้เหมือนกัน อ่ะหรือจะเป็นตารองหัวหน้าหน่วยก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีถ้วยบดชาก็เป็นตารองหัวหน้าหน่วยไปแทนก็ได้อาจใส่เป็นหมวกแทนท่าไม้ตายก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะได้แบบไหนเนาะถ้าเกิดเราอยากให้ท่าไม้ตายแรงเราก็ใส่เพิ่มท่าไม้ตาย แต่ถ้าเราไม่ได้เน้นท่าไม้ตายมากเราก็อาจจะใส่ประมาณนี้ก็ได้เนาะเราจะใส่อย่างนี้แล้วกัน ในส่วนของลิงเนาะเราก็จะใส่เป็นพวก ลด cooldown เพิ่ม damage skill หรือว่าเมื่อเลือดเต็มอะไรประมาณนี้เนาะประมาณสามอย่างที่จะเลือกใส่ โดยอิจิโกะร่างนี้เนี่ยเราแอบใส่น้ำหอมไปหกเลเวลไม่รู้ใส่ดับเบิลละใส่ไปตั้งนานแล้วเนาะจำไม่ค่อยได้ แต่ไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่ไม่เป็นไร เราก็จะเน้นไปที่อย่างที่บอกเนาะเราก็จะเน้นพวก ลด cooldown เพิ่ม damage skill อะไรประมาณนี้เนาะจะไม่ค่อยได้ เน้นอะไรมาก เราเน้นลด cooldown อย่างเดียวละกัน โอเค เดี๋ยวเราใส่ของประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมเล็กกัน อ่ะน้ำหอมเล็กเขาก็เป็นผู้สังหารพอดีเนาะ มีมีตัวละครมุดดินเดี๋ยวเราขอเปลี่ยน ลิงก์หน่อยละกันอ่ะโอเคเราเปลี่ยนลิงก์แล้วเนาะเรา แล้วเราลงแค่หนึ่ง ไม่เอาเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์มอนก่อน อ่ะเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของเขากันเนาะ เริ่มจากการโจมตีปกติ ก็จะเป็นเหมือนปล่อยลูกบอลออกไปลูกบอลแบบมีแสงเขาเรียกว่าอะไร ปล่อยมันออกไปเนาะสี่จังหวะ สี่จังหวะโดยที่จังหวะที่สี่ของเขาเนี่ย จะเป็นเหมือนคล้ายๆฝนเนาะพูดง่ายๆเหมือนเหมือนฝนเนาะ อ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น skill ที่เน้นไปด้านหน้าเนาะแล้วก็ไม่ได้กว้างมากแล้วก็เป็น skill ค่อนข้างเหมือน skill ผลักอยู่เหมือนกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่กว้างด้วยมันแคบ skill สอง skill สองเนี่ยเป็น skill ที่รวบแล้วก็ผลักออกไปด้วยเนาะ ค่อนข้างไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมันทำ damage ได้แรงเนี่ยมันก็โอเค อ่ะ skill สามเนาะ skill สามเนี่ยถ้าเราไม่กดชาร์จปล่อยเลย มันก็จะประมาณนี้เนาะมันจะแบบ ไม่ได้ทั้งจอขนาดนั้นเนาะมันจะไม่ได้กว้างขนาดนั้น แต่ถ้าเรากดชาร์จเนี่ยมันก็จะ กว้างกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราลองดูกดชาร์จเนาะ กดชาร์จก็พอสีเปลี่ยนเราก็ปล่อยมันก็จะกว้างขึ้นเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็น skill ทั้งจอขนาดนั้นเนาะสำหรับท่าสามเขา แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราชาร์จเนี่ยความแรงอ่ะ จะแรงขึ้นแน่นอน skill เขาเนี่ยค่อนข้างไปทางด้านหน้าเนาะ ทั้งหนึ่งแล้วก็สอง ส่วน skill สามเนี่ยก็รอบตัว ถ้าชาร์จเนี่ยยังไงมันก็แรงอยู่แล้วความแรงไม่มีปัญหา ถ้าหนึ่งเนี่ยจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันแคบเนาะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าเล่นไม่ได้สักทีเดียว ได้อยู่ ถ้าสามก็เนี่ยก็ถ้าชาร์จเนาะตาม ตามปกติแล้วของถ้าชาร์จยังไงมันก็ถ้าชาร์จเนี่ยมันแรงอยู่ละ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับท่าชาร์จ เพียงแต่ว่าท่าชาร์จก็จะเสียเวลาไปหน่อยในการต้องมานั่งกด เพื่อรอเนาะ แต่ถ้าพอเนี่ยปล่อยเนี่ยมันแรงแล้วก็กว้างขึ้นเยอะ ท่าสองเขาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นรวบแล้วผลักออกไปเนี่ยมันจะ ไม่ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ว่าท่าหนึ่งเขาก็เป็นท่าผลักแล้วด้วยนะ ท่าสองเขาก็ยังแบบเป็น ผสมแบบผลักมาด้วย มันก็นิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายกันดีกว่า ตัวละครเทศกาลท่าไม้ตายเขาจะมีความอลังการสักแค่ไหนเนาะ
メイドの土産に見せてやるよ。俺の前にひれ
ดูปราสาท อืม ดูดี แรงเนาะแรง เราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายด้วยนะ ถือว่าแรงเลย
弱えやつに用はねえ。
เอาจริงๆ skill เอ่อ เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเนี่ย ตัวแอนิเมชันท่าไม้ตายเขาดูดีกว่าเบคุยะ ร่างเดียวที่มาพร้อมๆกับเขาอีก โอเค เดี๋ยวเราไป เปรียบเทียบตัวละครกัน อ่า สำหรับสีส้มสังหารอลันคาเนาะ ก็ ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นสาย skill ระยะไกลเหมือนกับเขาเลยก็จะเป็นอิจิโกะเจ็ดปี ซึ่งแน่นอนเนาะ อิจิโกะเจ็ดปีมันทั้งแรงกว่า แล้วก็ skill ใช้ง่ายกว่า โดยภาพรวมเนี่ย ยังไงตัวอิจิโกะสีขาวเนี่ย โอกาสได้เอามาใช้เนี่ยมันก็มีนะในหอคอยบางชั้นสามารถใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถ้าพูดถึงว่าแบบดันทั่วๆไปเนี่ย ยังไงเราก็เลือกอิจิโกะมาใช้แหละเนาะ คงไม่ค่อยเลือกเป็นตัวแบบ แบบเก่ามาเล่นมากสักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปรียบเทียบเยอะเนาะ มีอิจิโกะตัวเดียวก็เอาอยู่ละ อ่ะ เรามาสรุปอิจิโกะร่างสีขาวจากเทศกาลตัวนี้กันเนาะ ก็ โดยภาพรวมเนี่ยถามว่าเอากลับมาใช้ได้ไหมเนี่ย มันก็ยังเอากลับมาเล่นได้อยู่เนาะ ในการแบบเอาไปลงน้ำหอมบ้าง เอาไป เล่นดันต่างๆเนี่ยยังเล่นได้อยู่เนาะ แต่ว่า แน่นอนเนาะ ตัวเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเก่าประมาณนึงแล้ว โดยปกติเนี่ยเราก็คงไม่ได้เอาตัวละครที่เก่ามาเล่นบ่อยสักเท่าไหร่เนาะ ยกเว้นในหอคอย แล้วก็อิจิโกะตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีประโยชน์ในหอคอยมากๆเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสังกัดของฮอลโลอยู่ด้วย ก็เลยจะค่อนข้างได้ใช้ในหอคอยนะ เพราะหอคอยบางชั้นเนี่ยถ้าเขากำหนดเรื่องฮอลโลมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ไม่ไม่กี่ตัวละครที่เป็นสังกัดฮอลโลเนาะ ซึ่งเขาจะมีประโยชน์ในด้านนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลิงก์ของเขาเนาะ แน่นอนตัวละครเกิดใหม่เนี่ยเขาจะมีลิงก์สองอย่าง แล้วก็ลิงก์ของอิจิโกะร่างนี้เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะ เพราะว่าเป็นลิงก์ในเรื่องของเพิ่ม damage skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และและยังเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มอีก ค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นลิงก์ที่ดีด้วยเนาะ เอามาเล่นเองก็เล่นได้อยู่ แล้วก็เอาไปเป็นลิงก์ได้เนาะ โดยส่วนมากเนี่ยก็คิดว่าคงได้ใช้เป็นลิงก์แหละ ส่วนเอามาใช้จริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นพวกหอคอยซะมากกว่าเนาะสำหรับอิจิโกะร่างนี้ ก็ ถือว่า ยังกลับมาใช้ได้ดีอยู่เนาะ แต่ว่า skill มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากมายอะไรเนาะ แล้วก็สำหรับเราเองเนี่ยท่าสามพอเป็นท่าชาร์จเราก็ไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเสียเวลาต้องกดค้างเพื่อรอให้มันชาร์จเสร็จเนี่ย มันก็เสียเวลาไปหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย gameplay เขาก็กลางๆเนาะ ไม่ได้แบบดีแล้วก็ไม่ได้แย่มาก ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แต่งานหลักแน่นอนนะเป็นลิงอย่างที่บอกเลย โอเค ก็สำหรับอิจิโกะร่างสีขาวร่างนี้เนาะ จากเทศกาลเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย